มิติใหม่แห่งการนอนจ้ะพี่น้องเบิ่ง ขา หาง แม่บ่ตื่นฉันก็บ่ตื่นจ้ะ เธอสิมาให้ฉันตื่นหยังสาว เธอยังบ่ตื่นพุ้น 2 โมงกว่าแล้วเด้ <laughs> ข้อยลุกขึ้นมาพุ้น โอ้ย ที่นอนน้อยไปแล้วจ้ะ เบิ่ง ให้อ้ายนอน อ้ายนอนผู้เดียวก็เต็มแล้ว โอ้ย ทองก้อนแหม นอนแต่หัวก็เอาบ่ลูก โอ้ย ที่นอนอัตคัด ที่นอนมันน้อยไปแล้วหนู โอ้ย ลางมื้อก็นอนแหย่กัน มักหลายที่นอนน่ะนี่ นอนแหย่กัน โอ้ย ทองแท่งคันหมัดแล้ว ข้อยบ่พาตื่นก็บ่ตื่นแม่นบ่ลูก หือ อีแม่บ่ตื่นหนูก็บ่ตื่นคือกัน นอนซ่าคนบ่ลูก โอ้ โอ้ อย่าขี้คร้าน อย่าขี้คร้าน โอ้ย น้องแม่ บักหล่าก็บ่ให้น้องนอนนำแหน่ ทองแท่ง เอา เอา ทับหัวน้องเข้าไป บักหล่าบ่สงสารน้องบ่ลูก คือให้น้องนอนจั่งซี้ โอ้ย เสียงนกจอก ไปจัดการนกจอกให้แม่แหน่แท่ง มันมาฮ้องอยู่ข้างหลังแม่ จัดการเด้ลูก <laughs> ที่นอนมันน่ะน้อยจ้ะพี่น้อง แต่ก็นอนเบียดกัน ก็เคยถ่ายให้เบิ่ง มันนอนเบียดกัน เขาฮักกันเนาะ พุ้นน่ะ ขาตกเตะเชะติลูก ติ บักหล่าบ่ปวดเอ็นคอบ่ลูก หือ ทองก้อนบ่ปวดเอ็นคอบ่ค่ะ หือ เบิ่งทันได้ใหญ่อยู่พี่น้อง ทันได้พอปีอยู่ เดือนนี้เดือนที่ 5 บ่ ครบ 5 ปีอยู่พุ้นน่ะ ดำก็บ่ดำสนิทเว้ย ดำขาวนำเถีย ท้องแดนเบิดนี่ ท้องแดนพุ้น <laughs> หัวนมก็แดนนี่ ถุงเท้าได้มาทีละน้อย โอ้ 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 แท่งก็บ่ให้น้องนอนนำบ่ลูกบักหล่า ได้มาผู้ละนิดผู้ละหน่อย ก้านขาว สิพาตื่น คันแม่ลุกก็ลุก จักเป็นหยังดอกแมวนี่ พ่อมันไปหามิ่มอยู่จ้ะ มื้อนี้พ่อมันสิไปรับจ้างตัดหญ้าอยู่ป่ายางหั้นนะ ทีแรกว่าสิเอาลูกกับข่อยไปนำ ก็เลยว่า มื้อแรกก็ไป ถ้ามื้ออื่นจั่งค่อยไป พ่อมันสิไปตัดหญ้ารับจ้าง ตัดหญ้าสวนอันที่นั่นล่ะ ที่กรีดนั่นล่ะ แต่อยู่ว่าตัดไว้พะนะ จ้าง โอ้ย เป็นจั่งซี้ซุมื้อล่ะ พ่อกับแม่บ่ตื่นก็บ่ตื่นจ้า จ๊ะเอ๋ บ้านหมู่เจ้าฮ้อนบ่ อยู่นี่ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง นี่ก็ส่ำนี่แหละ <laughs> อยากหัวท่านอนลุกขึ้นเบิ่ง บางเทื่อก็นอนเต็งผ้าห่มเฮาไว้ตั๊ว นอนอยู่หม่องวางขาทั้งอ้ายทั้งน้อง สวยปานใด คันพ่อกับแม่บ่ตื่นมันก็บ่ตื่นคือกัน แมงอันนี้ <laughs> แมงอันนี้ แมวอันนี้ ห้อยพ่อมันเปิดมุ้งไว้ พ่อกับแม่บ่ตื่นก็บ่ตื่น ถ้าเฮาตื่นก็ลุกปุ๊บปั๊บโลด มันคิดว่ามันเป็นคนเด้ บ่คิดว่ามันเป็นแมวเด้ พ่อกับแม่ตื่นก็ โอ้ย น้องสิหายใจบ่ออกลูกไป สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า ถ่ายมุมน่ารักน่ารักของสองแสบมาฝากพี่ฝากน้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็อยู่บ้านนั่นแหละ มื้ออื่นยังก็สิไปตัดหญ้ากับอีพ่อ สิไปเที่ยวป่ายางครบ ไปเอาฟืนมานึ่งข้าวพร้อมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า อย่าทับน้องลูก น้องหันใจบ่ออก เอาแต่ขาก็เอาเนาะก่อนเอ้ย ที่นอนน้อย มีอันเดียวญาติกันตั๊วพี่น้อง บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า หางขอด